S 1> <S 1> โอ้โหอันนี้คือตัวอะไรครับเนี่ยคา์เอร์ฮะค์เอร์์เอร์เอร์ไหนผมมีหน้ากากด้วยเหรอโอ้โหไหนดูชัดๆหน่อยดิโอเคแต่ลองค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินค่อยๆเดินแบบคุนยน าพค่อยเด<อ>ินไปขุนยนเดินหันหน้ามาหาพ่อเดินม,มาเดินม,มาไม่ต้องลงกระไดนะโหเอาถอยหล,งยล,งยลังหน่อยถอยหลังถอยหลังถอยหลังหน่อยถอยหลังห <c oughs> น่อยเดินหน้ามาเดนาิดนหนา้นาเดินหน้าเดินหน้าไม่เป็นไรถอยหลังถอยหลังถอยหลังพูดตามข้านะ โอ๊ยหนเป็นนายนี่เองอัปเปอร์เมอเลเห็นไหมเราน่เวลาอยากจะใส่เล่นตลอดก็เป็น ก็ถ่ายอะไรเนี่ยบอกเพื่อนๆดิทำอะไรอยู่นี <c oughs> ่ขนาดแม่เป็นผู้หญิงแม่ไม่เคยเล่นหุ่นยนต์เลยถามพ่อสิทำไมไม่ไม่ทำแม่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยไม่หับรยนต์เนี่ยนายโชว์รองเท้าไหนเป็นนายโอ้ยยิงเท้าหุ่นยนต์เลยเนี่ยโอ้โหใครทำเนี่ย โหนี่แขนหุนยนต์เหรอโอ้<ย>ได้แขนได้ขาโอ้โห้ารุสูงนี่นี่เอ็นเน้าสูงนี่โอ้าสูงเลย้าสูงอีก้า,าสูงโจเย็นเย็น,น อ้าเอาแขนฝากแม่ไว้ก่อนต้องต้องหัดแขนก่อนแล้วใส่ใส่ตรอดใส่ตลอดชูแขนใส่แขนชึบหน้ากากอยู่ไหนหนี่เนี่ยกากอยู่นี่ให้แม่ใส่เอาแม่ใส่ ใครน้ำให้หนูนะกะอันนี้หนูทําเองนะนี่หนูเป็นคนวาดตาเองน่านี้หนูวาดปากเองนะเนี่ยแต่แม่จะไปตัดปากอ่าแม่ตัดปากให้นิดนหน่อยไหนหันมองนี้ดิ้ดิดเดินถอยหลังไปนู้นหน่อยอ่าคือมนุษย์กองโอ้โหลิสกอร์ลิ้นยาวแค่ไหนโอ้มนุษย์กองคอมเมนไรด้ราคอมเมนไรด้าไรด้า เทจริงเลยกงมันเลยทำันดีจริงอ่โอ้เพื่อนเนี่คือนลิ้นยาวขี่คือมนุษย์กล่องเป็นนายแล้วเพื่อนเพื่อนเขาทำเองแล้วนะเนี่ยเพื่อนเโอ้โหทำเองไนเดอร์ทำเองไนเดอร์ไนเดอร์ปงนัทำเองแมทธิว ขอบคุแม่ทีวม่ทีวแม่ทีวแม่ทีวมีวได้ท่าภาพนิ่ง่องเดี๋ยวๆๆ